สกินใหม่ต้องมีขั้นต่ำ255 โอ้โห บ้าบอ เยอะมากครับ ยิงดีไหมพี่ชายก็พอก็ยิงดีครับยิงดี แต่เล่นใน deathmatch มันหนวกหูอะเสียงมันเหมือน bug เลย ทุกคนครับผมว่าปืนใหม่น่าจะมี bug นะ ไม่รู้ว่ามันปกติหรือเปล่า ลองเข้ามาที่ deathmatch ดูนะ
Deathmatch. Warm up.
อันนี้ปกติ นี่คือเสียงปกตินะครับแล้วรอเกมเริ่มนะ เกมเริ่มปั๊บ อันนี้ deathmatch เริ่มแบบจริงๆแล้ว เมื่อกี้แค่อุ่นเครื่อง
Fight!
อ่ะ ปกติ
Bye, monsieur.
อันนี้เนี่ย
Bye-bye.
เสียงเหมือนผมกำลังได้ ace อยู่เลยใช่ป่ะ เนี่ยยิงแค่ single kill นะครับ แต่เหมือนได้ ace double kill เหมือนได้ ace
Nice try. That's three.
แปลกๆว่าทุกคน <laughs> ใช่ไหมมันเหมือนมี bug นะฮะ ผมเลยบอกทุกคนว่าเสียงมันหนวกหูกว่าปกติใน Deathmatch นั่นเองนะ
Back up.
ซึ่งพอมาเทียบกับปืนอื่นเนี่ยมันก็ไม่เป็นแบบนั้นนะ
Dominating.
Adios. Dead and buried.
Five kills remaining.
เห็นป่ะทุกคนมันค่อยๆไต่ระดับเสียงมาเรื่อยๆถือดึงถือดึงนะถ้ามันเอ็ดอะ
Dominating.
แต่ปืนใหม่เนี่ยเหมือนให้ความรู้สึกใน Deathmatch ว่าเราได้เอ็ดตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวรอเขาปรับแก้นะ อยากรู้ว่าเขาจะปรับแก้ไหมนะครับ
That's three.
แล้วเวลาลงแรงเนี่ยเวลาเก็บเอ็ดจริงๆเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันทุกคน ชวบ เอาไปเลยน้อง
เอ้ย skin ใหม่
Richman Shop จ่ายผ่าน Shopee Pay Later ได้แล้วน้อง ผ่อนจ่ายผัดบัตรเครดิตก็ได้ ยิ่งเติมยิ่งสะสม Richman Coin เป็นส่วนลดเงินสดในครั้งถัดไป และถ้าเติมผ่านเว็บรุดรับฟรีอีก1แพ็กแจกกันทุกชั่วโมง
เฮ้ย หายไปแล้ว
เติมเกมถูกต้องเติมที่ Richman Shop เท่านั้น แต่ที่กดเพื่อนได้ยินไหมครับ ตอนแรกนึกว่าเพื่อนจะได้ยินนะแฟงได้ยินเสียงปะแฟง
เสียงอะไรพี่
นี่ลอง
ได้ยินเสียง
นี่พี่กดอะได้ยินไหม
ไม่ได้ยินพี่
โอเคในคลิปวาโลมันทำหลอก
อ๋อ <laughs> เรียบร้อยโดนต้ม
โดนหลอก
เข้าหรือเปล่าปั๊ม
พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมแล้วครับทำไปแล้วครับแถวหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ขวาอยู่ขวาคิดโก้อยู่ขวาใช่ไหม
ท้ายซ้ายหลังกล่อง
เฮ้ยไอ้บอย
สองตัว
One enemy remaining.
ล็
อกพี่อยู่
สามวิพี่สโมกพี่ไปแล้ว เซฟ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 
เฮ้ย
แต่บังมันหลอก
Last player standing.
กล้องกันมาหน้าอยู่บีลองยิงแบบ
ผมเล่นแบ็คไซด์นะ
หนึ่งสองสามสองสามไม่มีสโมกนะครับ
บางโฮก้า
แฟงแฟงแฟงมันสโมกบอกมันสโมกแท็บครับ
เอลโบ
แฟงมีลองครับแฟงมีลอง
อยู่หน้าพี่ตัวนึง
Oh yeah, monster on the loose.
ใช่ครับ
เอลโบตัวแฟงไม่มี
น่าจะเลยใส่หมดเลยวะพี่น่าจะใส่หมดเลยเอลโบตัวหนึ่งเอลโบตัวหนึ่ง
เอลโบออฟ
เฮ้ยโอ้เปลี่ยนแม็กอยู่เดี๋ยวเฝ้า
ยิงกล้องทิ้งก่อนเลยพี่ถ้าผมบีลองอ่ะไม่ก็มันส่งของมาเป็นคนอ่ะโอ้ย
มีทะลุโดนเฉยลองดันนะมันชอบดัน
เดี๋ยวผมหาให้พี่ผมหาข้าว
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ที่โลอ่ะ
เฮ้ยดันมาดันมาดันมาลิงดันมาแฟงดันมานะ
เออโค้บอกโค้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เขาเปลี่ยนเป็นอัพป่ะนะตอนแรกเขาเล่นลูกซองเลส
คือว่าผม
แผ่นเปิดเลยก็ได้ลองแอปเปิลนะ
เอ๊ะลองเขาเจอแล้วออฟจุดลองสองตัวเลย
โอเคน่าจะไปได้สุดละ
ไปวิ่งไปเอ
ต้องเดินไวพี่มันออฟดัก โอ้
วิ่งสุดวิ่งสุด
ไม่ได้เดินอ้อมไปซีทีแล้วครับเหลือแค่อ้อมซีทีแล้วเป็นโคบ
โอเคโอเคพี่ดักให้
10 seconds left.
เดี๋ยวจะมีตัวนึงจับเบอร์จับเบอร์
Last player standing.
สองตัว
Spike down A. One enemy remaining. Thrifty.
โอ้ย
มันโลนี่ว่าโทษครับโทษครับ เมื่อกี้พี่อ้วนทำไงออกไปช่วยเรายิงปะต้องออกไปช่วยก็ตาย
ทำอะไรไม่ได้มันอันติใช่
ในไซส์ตัวหนึ่งเป็นเลน่าครับมันปัดแล้วปัดแล้วกันปะในไซส์ปัดแล้วกันหนึ่งสองสาม
One enemy remaining.
เลน่าตัวท้ายครับ
ชาวเวอร์ชาวเวอร์ชาว
ไปแล้วครับรอแล้วครับเอวิ่งผมแผ่นเปิดแล้ว
Right here.
พี่เลือกเลย ผมไปเล่นลอง ผมลอง
พี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อนแอบไปเลย
แอบ
ครับ
One enemy remaining. Spike down B.
ไอ้ฮูก้าฮูก้าฮูก้า
Trap trigger.
ครับ
Watcher expired.
ไฟเชียร์ไฟเชียร์
เดี๋ยวพูดเลย
แล้ว pushing CT hold hold CT hold CT one minute.
Enemy spotted mid.
I power.
Bring them down.
One lane one lane two link two link.
Wait wait wait.
One enemy remaining.
เอาซิ mid mid mid.
skin ใหม่ใช้ดีอยู่ครับ แต่ถ้าคุณต้องการความสงบคุณอาจจะแบบรำคาญเสียงเพลงนิดนึง เสียงเพลงมันเยอะมาก
Right here.
Back in a flash.
Nice. And small mid.
Close left.
Sorry. Too slow. Where are be right back. Out.
Hey,
เอ้ยจะ A
Wait, I'm not
A สอง
Too bad. One enemy remaining.
Careful mid, careful mid.
Down A. Long.
Reloading.
Nice.
Nice. I scan for you.
Drop in a smoke.
It's a moment.
Back in a flash.
Two mid, two mid. Go, go, go.
One more man, one more man.
Nice.
One mid, one mid, one mid.
Yeah.
One enemy remaining. Be right back.
Let's go.
Nice.
Let's
มาแล้วโมโหโมโห
<laughs> กว่าจะได้ยิงอ่ะ
Matching sides.
Again again I solo B.
สกินใหม่เต็ม 10 เอาไปสัก 8 แล้วกันตอนนี้แต่ในคลิปให้ 9 วันนี้ให้ลดไปเหลือคะแนนหนึ่งเนี่ย วันนี้ให้ลดไปอีกคะแนนหนึ่งวันแรกมันไฮไงวันแรกมันตื่นเต้นก็เอาไป 9 ก่อน วันนี้มันลดความตื่นเต้นลงไปก็เหลือ 8 เดี๋ยวรอมี point up มีดอาจจะเพิ่มคะแนนขึ้นมาอีก
Oh, in B. Wait, wait, one minute, one minute. Nice, spike up, spike up.
Spike down mid.
Close line.
One A shot, one A shot.
Careful, A link, careful, A link.
Last player standing.
Oh.
เป็นดิมาแบบ
โอ้โห ยิงทะลุโดนผมเหรอวะน่ะ
Switching sides.
What the fuck?
เอ้า What? โอ้อ่า
น่าจะฝั่งนั้นกด